ใช้คนต้องให้ถูกประเภทนะฮะ ถ้างานอย่างของผมเนี่ย มันเป็นงานที่ต้องบริการบริการคนพบปะผู้คน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีแต่คนที่แบบใจเย็นนะครับ friendly สร้างรอยยิ้ม แล้วก็ต้องมีทัศนคติที่ดี เพราะถ้า มีทัศนคติที่ไม่ดี ถ้าอะไรมาสะดุดหน่อยก็จะไม่จะไม่ทำแล้วก็ทิ้ง ให้งานเราเสียได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการเลือกคนเนี่ยสำคัญมากเลย การที่เราเลือกคนให้เหมาะกับงานเนี่ยมันจะทำให้งานเราประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็จะไร้ซึ่งปัญหา นะครับ มีนิทาน นะครับ นิทานจีนนะครับ เรื่องหนึ่งนะครับ เป็น ตัวอย่างของการใช้คนนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ มีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งนะฮะ มีลูกสามคน แกก็รักลูกทั้งสามคนเลย ทีเนี้ยมีวันหนึ่งเนี่ยไอ้ลูกชายคนกลางเนี่ย ดันไปฆ่าคนตาย ฆ่าคนเสียชีวิต ก็เลยนี้ก็เลยโดนจำ จำคุกอยู่นะครับ ติดคุกอยู่ ตอนเนี้ย พ่อเนี่ยเศรษฐีก็เลยเรียกลูกคนที่สามลูกคนเล็กมา พอลูกชายคนโตได้ยินดังนั้นนะครับ ว่าพ่อเนี่ยให้ลูกคนที่สามลูกคนเล็กเนี่ยไปไถ่ คนกลาง ก็รู้สึกน้อยใจและโกรธมากว่าทำไมพ่อถึงให้ให้เรื่องสำคัญเนี่ยกับไอ้ลูกคนเล็กไป แทนที่จะให้ลูกชายคนโตที่ต้องดูแลน้อง นะครับทำไมถึงให้ไปแทน ก็เลย ถึงขั้นว่าถ้าไม่ให้ไปเนี่ยเขาจะฆ่าตัวตายนะครับ พ่อก็จำใจต้องให้พี่ชายคนโตไปนะครับ อย่างเสียไม่ได้นะครับโดยท่านเศรษฐีนะครับ ย้ำนักย้ำหนากับลูกชายคนโตว่าให้นำเงินจำนวน หนึ่งหมื่น ตำลึงเนี่ย เอาไปมอบให้กับ ท่านกุนซือนะครับ ที่สนิท กับฮ่องเต้นะครับ แล้วหลังจากให้เนี่ยให้รีบกลับบ้านด่วนเลยไม่ต้องพูดจาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้ ให้กับท่านกุนซือและให้มีความนอบน้อมนะครับ โดยให้เงินท่านกุนซือเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ให้รีบเดินทางกลับโดยห้ามแวะเด็ดขาดนะครับ ลูกชายคนโตก็รับปากเป็นมั่นเหมาะ แต่ท่านเศรษฐีก็ยังกังวลอยู่ในใจตลอดนะครับ ถึงขั้นร้องไห้นะครับ พอลูกชายคนโตนะครับ มาถึง จวนของกุนซือนะครับ ก็เข้าไปหา ดีท่านกุนซือเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าทำตัวติดดินนะครับ ก็เลยไม่ได้แต่งตัวหรูหราอะไร แล้วก็ อยู่ใน จวนแบบธรรมดาไม่ได้ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยฮะทำตัวเหมือนคนธรรมดาพอลูกชายคนโตนะฮะเห็นท่านกุนซือแต่งตัวอย่างนั้นก็นึก ดูถูกอยู่ในใจนะฮะนึกดูถูกว่าการแต่งกายนะครับการแต่งกายของท่านกุนซือนะครับแล้วก็ดูจากจวนที่อยู่อะไรเงี้ย ก็เลยนึกดูถูกแล้วก็เริ่มรู้สึกเสียดายเงินที่พ่อให้มาคิดว่าเอ๊ะ จะทำได้เหรอสารรูปคนประมาณอย่างเงี้ย ก็เลยพูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งแล้วก็เหมือนไม่ค่อยอยากจะให้เงินแต่ก็ให้เงินไปตามคำสั่งของพ่อนะครับ แบบเสียไม่ได้แต่ก็แสดงกิริยาท่าทาง เอ่อเหมือนดูถูกนะครับแล้วก็ลาไป ทีนี้ คุณซือก็บอกว่ากลับไปได้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้เรียบร้อยแน่นอน แต่ลูกชายคนโตนะฮะไม่ยอมกลับนะครับลูกชาย ของเศรษฐีคนโตก็ยังอยู่ในเมืองนั้นไม่กลับทันทีนะครับ ส่วนกุนซือเนี่ยก็เข้าเข้ากราบทูลฮ่องเต้นะครับกราบทูลฮ่องเต้นะครับว่า พรุ่งนี้มันเป็นวันดี ให้ฮ่องเต้เนี่ย พระราชทานอภัยโทษนะครับยกโทษการประหารยกโทษผู้ที่กระทำความผิดทั้งหมดเลย